สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสหุ้นประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูภาพรวมตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ดัชนีหุ้นไทยปิดไปที่ เก้าร้อยสิบหกจุดสามสี่ จุด เพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดสองสี่ จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขายนั้น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสอง ล้านบาทนะครับ สัดส่วนนักลงทุนที่เข้ามาซื้อขายหุ้นไทยนะครับ เมื่อวันศุกร์นั้นนักลงทุนสถาบันขายออกไป สามร้อยหก ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายออกไปเช่นกันนะครับ สองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ต่างชาติเข้ามาซื้อนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท และนักลงทุนทั่วไป เข้ามาขายสุทธินะครับ หกร้อยสิบแปด ล้านบาทครับ ด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ดาวโจนส์เมื่อวานนี้เปิดทำการนะครับ ในขณะที่เราปิดทำการไป ดาวโจนส์เปิดบวกขึ้นมา เอ่อ ขออภัยนะครับ ปิดบวกไป หนึ่งร้อยสี่จุดแปดสาม จุดนะครับ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม จุด NASDAQ เองก็บวกขึ้นมา หกสิบเอ็ด จุด เอส แอนด์ พี บวกขึ้นไป สิบห้า จุด นิกเกอิช่วงเช้าก็เลยบวกตามนะครับ ของตลาดหุ้นญี่ปุ่นบวกไป ยี่สิบสองจุดสี่ห้า จุด เปิดมาที่ แปดพันแปดร้อยหกสิบหกจุดสี่สาม จุดครับ ราคาน้ำมันดิบนะครับ ทะลุ เก้าสิบ ดอลลาร์ไปแล้วนะครับ หยุดไป สาม วันของเรา เพิ่มขึ้นไปถึง สามจุดแปดเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ปิดไป เก้าสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ ค่าระวางเรือไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม จุดครับ โดยดัชนีดาวโจนส์เมื่อวานนี้นะครับที่ปรับตัวขึ้นมานะครับก็มีปัจจัยบวกหลายเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกก็เป็นการควบรวมกิจการของภาคเอกชนในสหรัฐ รวมถึงผลประกอบการที่แข็งแกร่งของ Caterpillar นะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้นำด้านอุตสาหกรรมและก็เหมืองแร่นะครับ รวมถึงความคาดหวังนะครับของผู้นำในการประชุมผู้นำสหภาพยุโรปที่จะมีขึ้นในวันพุธนี้นะครับว่าจะมีแนวโน้มในการจัดการกับปัญหาหนี้เสียในยุโรปรวมถึงการเพิ่มขนาดกองทุนรักษาเสถียรภาพการเงินในยุโรปหรือว่า อี เอฟ เอส เอฟ ที่คาดหวังกันมาตั้งแต่ช่วง สอง สัปดาห์ก่อนนะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบนะครับนอกจากจะได้ประเด็นบวกจากปัจจัยข้างต้นที่กล่าวไปแล้วนะครับยังมีปัจจัยบวกอีกหนึ่งเรื่องก็คือผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของจีนครับที่ขยายตัวในเดือนตุลาคม ซึ่งจะช่วยซึ่งเป็นตัวผลักดันนะครับให้ราคาน้ำมันดิบสามารถทะยานขึ้นไปเหนือระดับ เก้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้อีกครั้งครับส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับได้รับเกียรติจากคุณพิชัยเลิศสุพงกิจนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะครับบอกว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็รับสองปัจจัยสำคัญนะครับที่กดดันอยู่ก็คือปัญหาน้ำท่วมในประเทศนะครับที่ยังสร้างความเดือดร้อนแล้วก็มีแนวโน้มที่จะกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจในอนาคตรวมถึงปัจจัยต่างประเทศนะครับอย่างเรื่องยุโรปปัญหาการแก้ไขหนี้ยุโรปและการขยายกองทุน อี เอฟ เอส เอฟ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นั่นเองครับส่วนแนวโน้มการลงทุนในสัปดาห์นี้นะครับบอกว่ายังต้องดูภาพรวมน้ำท่วมก่อนนะครับในประเทศเป็นหลักครับซึ่งหากในสัปดาห์นี้ท่วมเข้าเต็มพื้นที่กรุงเทพเมื่อไหร่ก็จะมีผลกระทบต่อการลงทุนอย่างแน่นอนนะครับส่วนทิศทางในตลาด ต่างประเทศนั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่ดีนะครับ เนื่องจากนักลงทุนเริ่มจะมองแนวโน้มในเชิงบวกต่อการประชุมของผู้นำยุโรปในสัปดาห์นี้ครับ กรอบการลงทุนนะครับ คุณพิชัยแนะนำให้ดูแนวรับที่ แปดร้อยเก้าสิบ จุดนะครับ แนวต้านอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบ จุด ส่วนแนวต้านต่อไปอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ จุดครับ และนี่คือทั้งหมดของจับกระแสหุ้นในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ